ความแปลกใหม่ของเนื้อเรื่องรวมถึงความน่าสนใจของหุ่นยนต์นักรบที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในโลกการ์ตูนเท่านั้น หากยังออกมาสู่โลกความเป็นจริงในรูปแบบพลาสติกโมเดลที่จับต้องได้ ทำให้กันดั้มถือเป็นการ์ตูนอมตะ กลับมาเอาใจแฟนๆ ด้วยภาคใหม่ล่าสุดของปีนี้ในชื่อ Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphans โดยที่ทางเพจ Gundam Global Portal และเว็บไซต์การ์ตูน Daisuki.net ได้ประกาศว่าในครั้งนี้จะมีการปล่อยฉายให้ชมฟรีแบบ simulcast พร้อมกันทั่วโลก โดยจะแปลเป็นซับไตเติลมากถึง 13 ภาษา ซึ่งการปล่อยให้ชมฟรีรวมถึงการอวดโฉมกันพลาหรือกันดั้มพลาสติกโมเดลรุ่นใหม่ ในงานเปิดตัวที่จัดขึ้นพร้อมกันทั้งไทย ญี่ปุ่นและฮ่องกง ถือเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่เจ้าของลิขสิทธิ์ใช้ดึงดูดนักสะสมพลาสติกโมเดลอีกด้วย
จริงๆต้องบอกว่าพวกนี่อนิเมะเดี๋ยวนี้ครับคือเขาไม่ค่อยเน้นขายพวกแผ่นหรืออะไรตามหลังแล้วครับคือเขาจะเอากำไรคือเขาจะแบบว่าปล่อยหนังออกมาอย่างเงี้ยเพื่อให้เราดูแล้วแบบว่าให้เราไปซื้อพวกของเล่นเอง
จุดเด่นของกันดั้มหรือกันพาโมเดลเนี่ยครับก็คือว่าการที่คนที่เล่นแต่ละคนเนี่ยสามารถอยากจะทำอะไรกับหุ่นก็ได้ ดูจากธีมของเนื้อเรื่องแล้วอ่ะมันคาดว่าจะมีสามารถพัฒนาหุ่นยนต์ได้เองซึ่งสามารถทำส่วนนี้ออกมาขายเพิ่มได้ครับผม
ก็ต้องบอกว่ากระแสของเล่นกันพลาเนี่ยเติบโต 200-300%นะคะในปีที่ผ่านมา ด้วยการที่กันดั้มเนี่ยเปิดซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่ากันดั้ม Build Fighter แล้วก็กันดั้ม Build Fighter Tribe ซึ่ง2ซีรีส์เนี้ยเป็นตัวซีรีส์ที่ตอบโจทย์การ ทำให้เด็กเนี่ยสะสมของเล่นมากขึ้น ซื้อกันพลามากขึ้นค่ะ เพราะในเรื่องเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าเล่นกันพลาเนี่ยต้องเล่นยังไง
แม้กลุ่มเป้าหมายของกันพลาส่วนใหญ่จะเป็นวัยผู้ใหญ่เนื่องจากมีกำลังซื้อสูง หากปัจจุบันผู้ผลิตก็ให้ความสนใจเจาะกลุ่มเป้าหมายวัยเด็ก ด้วยชุดกันดั้มพลาสติกโมเดลในราคาเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น หนึ่งในแฟนคลับตัวยงของซีรีส์หุ่นยนต์เรื่องดังคือศิลปินอารมณ์ดี คัตโตะวงลิปตา และนักร้องดังคือศิลปินอารมณ์ดี คัตโตะวงลิปตา และนักร้องหนุ่มแม็กเดอะวอยซ์ที่ติดตามกันดั้มมากว่า 20 ปี ทั้งยังสะสมกันพลาบ้างตามโอกาสเพื่อเติมเต็มความฝันในวัยเด็ก แม้จะมีเพียงไม่กี่สิบตัว แต่เพราะมองว่านี่ไม่ใช่แค่พลาสติกโมเดลทั่วไป หากยังมีความทรงจำร่วมในวัยเด็กที่เป็นบทเรียนให้ปัจจุบันอีกด้วย
จริง ๆ แล้วอ่ะตอนเด็กๆเนี่ยทะเลาะกับน้องชายเพราะว่า เล่นกันอันนี้นี่แหละครับ แล้วมันก็พัง พอตอนนี้โตขึ้นมาก็ เหมือนเติมเต็มนะ เรากับน้องก็ยังไปดูแล้วก็ เวลาไปซื้อ figure หรือว่าเราดูการ์ตูน หรือเวลาไปที่อากิบาฮาระอย่างเงี้ยเราก็จะไปยืนกันว่าเออคิดถึงตัวนี้นะ ยังซื้อมาเก็บกันอยู่ครับ อาจจะไม่ได้ครบเซตเหมือนเมื่อก่อนแหละแต่ก็เป็นแบบเออ มันเป็นเหมือนหลักชีวิตที่บอกว่าเออ มันเคยมีเรื่องนี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ของน้องเรากับเราอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง
ถ้านอกจากดูอนิเมะแล้วก็เรื่อง figure นี่แหละ
ครับ
ผมทำพังครับ พวกเราผู้ชายต้องเคยทำพังเหมือนกัน
ความนิยมของการ์ตูนเรื่องดังไม่เพียงส่งผลให้ยอดขายพลาสติกโมเดลในฐานะของสะสมเพิ่มขึ้นเท่านั้น หากยังกลายเป็นกิจกรรมการแข่งขันระดับนานาชาติ ที่เจ้าของลิขสิทธิ์กันดั้มจัดขึ้นทุกปีเพื่อดึงดูดสาวกกันพลาโดยเฉพาะ สำหรับประเทศไทยการแข่งขันเพื่อคัดเลือกตัวแทนไปชิงชัยที่ญี่ปุ่นในงานกันพลา Builders World Cup 2015 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายนนี้